สวัสดีค่ะดีเจอ้อยหวานค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ จ้องหน้าจอนานๆ เกิดภาวะตาแห้ง หรือเราเรียกกันว่า Dry Eye Syndrome ค่ะ มีภาวะใดบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สาเหตุของอาการคือใช้สายตาเป็นระยะเวลานานๆ ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เป็นภูมิแพ้ขึ้นตา มีปัญหาคือหลับตานอนไม่สนิทค่ะ ดื่มน้ำดื่มน้ำน้อย และก็อยู่ในที่ที่ลมแรงเป็นระยะเวลานานค่ะ ตาแห้งมีภาวะอาการเป็นแบบไหน เช่นระคายเคืองตาค่ะ ตาผ้ามัวน้ำตาไหล มีขี้ตาและปวดหัวค่ะ ถ้าเราป้องกันภาวะตาแห้งจะทำได้ยังไง เช่น พักสายตาในทุกๆ สามสิบถึงหกสิบ นาที กระพริบตาบ่อยๆค่ะ หยอดน้ำตาเทียม ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ ที่สำคัญคือใส่แว่นกันแดดค่ะ ข้อสุดท้ายคือประคบตาด้วยน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ ดีเจอ้อยหวานค่ะ